Missing someone.
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะก็ตามชื่อปกคลิปเลยนะคะเวลาเราทำผมมาเนี่ยไม่ว่าจะทำสีอะไรนะคะจะมีคนแบบสีผมอะไรอะทำยังไงเออสอนหน่อยได้ไหมสีผมสวยจังเลยคนมันฮอตแหละเราก็ เข้าใจ <laughs> โอ้ยน่าตบมากเออมันมันนิดนึงโอเคสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาย้อมสีผมเองนะคะเพราะว่าผมเกาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลุดแล้วนะคะทุกคนเห็นปะมันซีดแล้วก็หลุดแล้วนะคะแล้วก็โคนมันเริ่มจะดำแล้วเห็นปะเออคือเราย้อมมานานแล้วนะคะโคนมันก็เริ่มมาใหม่แล้วเราต้องแบบเปลี่ยนสีผมหน่อยเออปกติเนี่ยก็ก่อนหน้านี้ก็จะย้อมเองอยู่แล้วนะคะตอนที่เราเรียนอยู่ม.พะเยาเนี่ยเพราะว่าคือมันหนึ่งเลยมันง่ายนะคะมันสะดวกมันทำได้ไม่ยากนะคะแล้วก็ประหยัดทั้งเงินนะคะแล้วก็ประหยัดทั้งเวลานะคะสำหรับการย้อมเองเนาะสีที่เราจะย้อมกันวันนี้นะคะทุกคนมันเป็นเทรนที่กำลังมาในช่วงซัมเมอร์เลยนะคะก็คือเป็นสี ash นะคะหรือว่าสีเทานะคะตัวนี้คือเราสามารถย้อมเองได้โดยที่ไม่ต้องฟอกผมก่อนนะคะวันนี้ที่สตางค์เลือกมานะคะตัวนี้เป็นของ LOrealParisTH Excellence Fashion นะคะตัวนี้นะคะก็คือเราเลือกเป็นสี แปดจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะอันนี้เป็นสี Ash เนาะหรือว่าสีประมาณโทนเทาๆนี่แหละแต่ว่าชื่อสีของเขาคือ Midnight Ash อ๋อถ้าชื่อภาษาอังกฤษคือ Midnight Ash แต่ถ้าแบบแปลไทยเป็นไทยให้ทุกคนฟังจะเป็นสีบอลอ่อนประกายหม่นเหลือบหม่นเออนะคะ จริงๆแล้วนะคะโทนสีอันนี้นะคะจะมีทั้งหมดหกสีให้เลือกกันเลยนะคะก็สามารถเลือกได้ตามนี้เลยแต่ว่าถ้าใครแบบเฮ้ยฉันไม่แน่ใจว่าสีฉันจะย้อมออกมาแล้วมันจะตรงปกไหมหัวฉันมันจะเข้ากับฉันไหมนะคะคือทาง L'Oreal เองนะคะก็มีวิธีการตรวจสอบสีออนไลน์นะคะทุกคนเราจะมาทำให้ทุกคนดูนะจ๊ะมันง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเราจะสอนแบบคร่าวๆนะคะทุกคนให้ทุกคนไปลองทำเองเนาะนี่นะคะทุกคนพอเข้ามาปุ๊บของ LOrealParis นะคะก็สามารถทดลองผลิตภัณฑ์นะคะปึ๊บเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะโอ้อุ้ยทุกคนมันเนียนมากเลยนะเห็นปะอ๋อแปดหนึ่งหนึ่งที่เราจะทำนะคะจะเป็นสีประมาณนี้อุ้ยมันเก๋มันมีความแบบหม่นเออมันมีความเข้มขึ้นนะคะแต่ถ้าอีกสีหนึ่งล่ะอันนี้เป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดอุ้ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดคือปังปัวสีนี้ก็ปังนะทุกคนคือเห็นกำลังเป็นเทรนมาเหมือนกันเป็นบอลอะเออเก๋นะอุ้ยสีนี้ก็สวยทุกคนมันออกน้ำตาลเหมือนเหมือนอมชมพูหน่อยหน่อยอุ้ยสวยสามารถไปลองได้กันนะคะเราจะทิ้งเว็บไปข้างล่างแล้วก็ไปลองก่อนซื้อเนาะจะได้แบบว่าถูกโฉลกไปดูนะคะว่าเราอะชอบสีไหนกันมากแต่ส่วนตัวเวลาเราทำผมเข้มเราจะสังเกตตัวเองว่าสีประมาณเนี้ยเออประมาณสีแอชสีเทาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหน้าเราจะดูคมหน้าเราจะดูแบบมีเสน่ห์ดูแบบ เย่อหยิ่งเออ มาดูกันว่าเสร็จแล้วมันจะเย่อหยิ่งแบบมันหรือเปล่านะจ๊ะโอเค ทุกคนคะก็คือจะบอกอะเราอะเคยใช้นะคะรุ่นนี้ทำมาประมาณสองครั้งแล้วก่อนหน้านี้ตอนที่เราเรียนอยู่พะเยาจะบอกว่ามันดีมากๆมันเกิดประกายเออเลิศเลิศประมาณมันเลิศนะคะจะบอกว่าคือมันดีจริงเราก็การันตีเลยเพราะว่าเราเคยทำมาก่อนคือผมมันจะดูเงาคือเราลองทำยี่ห้ออื่นหรือว่าแบบเขาเรียกอะไรรุ่นอื่นแล้วผมมันจะไม่ได้เงานะคะแต่ว่ารุ่นนี้ผมมันจะดูเงาเป็นประกายแล้วดูแบบสุขภาพดีนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอทำไปแล้วอยากจะบอกว่าผมเนี่ยนุ่มนะคะแล้วก็ไม่ได้คือมันมันไม่ค่อยเสีย ทุกคนเหมือนเขามีสารบำรุงให้ในทุกขั้นตอนเหมือนกันนะก็วิธีทำมันก็จะมีอย่างอย่างนี้นะคะมีอ๋อเขาใส่เซรั่มมาด้วยเห็นมีเซรั่มป้องกันเส้นผมก่อนทำสีนะคะแล้วก็มีครีมเปลี่ยนสีผมนะคะสูตรป้องกันเส้นผมแล้วก็มี developer นะคะอันนี้เขาจะมีหัวแปรงมาให้ใช้ง่ายมาก balm นะคะบำรุงเส้นผมหลังทำอีกทั้งบำรุงก่อนในขั้นตอนแล้วก็หลังทำด้วยคือแบบเขาไม่ยอมให้ผมมันเสียแล้วผมมันจะดูเป็นประกายผมนุ่มนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ มาดูกันนะคะทุกคนว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีนี่สำหรับคนที่ทำไม่เป็นหรือว่าอี SATANGBANK สอนไม่ละเอียดเลยมึงพูดอะไรของมึงมึงมาขายคำอย่างเนี้ยไม่ต้องกลัวเขามีขั้นตอนกันมาให้ใหญ่ขนาดนี้ไปอ่านกันได้เลยค่ะมีทุกภาษาเด้อจ้านี่เลยนะคะเขาจะมีวิธีการสอนเราก็โอเคเราก็จะอ่านเหมือนกันเพราะว่าเราก็ลืมเหมือนกันว่าทำยังไงนะคะไม่มั่นใจอุ้ยข้อดีเลยทุกคนไม่ต้องไปซื้อถุงมือเขามีถุงมือมาให้นะคะอุ้ยถุงมือเขาอืมไม่ไก่กานะจ๊ะจะบอกอุ้ยของเรารกจัง แล้วก็มีตัวนี้นะคะเรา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 เทขออนุญาตเทออกมาก่อนละกัน เริ่มจากอะไรกันก่อนเขาบอกว่าบีบเซรั่มปกป้องเส้นผมก่อนทำสีลงบนฝ่ามืออันนี้เป็นเซรั่มนะคะทุกคนคือผมเราแห้งแล้วนะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่าสำหรับใครที่อยากจะทำผมเนี่ยก็สระผมให้มันเกลี้ยงก่อนนะคะโอเคสระผมให้พวกคราบมงคราบมันเนี้ยมันออกก่อนนะคะแล้วก็เป่าผมให้แห้งแล้วก็ลงเซรั่มบำรุงผมไปนะคะอันนี้คือเราสระผมมาแล้วเราเป่าเรียบร้อยแล้วนะคะอ๋อเขาบอกว่าให้ชโลมทั่วเส้นผมเลยนะคะโดยเฉพาะปลายผมนะคะของเรานะคะใครเขาทำแบบนี้บ้าง เราจะเน้นปลายเพราะว่าปลายผมของเรานะคะมันมันเกิดมานานแล้วเนาะมันอยู่มานานมันก็จะแบบเสียแล้วนะคะเออไม่มีชีวิตแล้วนะคะน้องไม่ไหวแล้วอุ้ยหอมมากหอมมากชอบกลิ่นนี้จังโอ้ยรู้แล้วมันมันเหมือนกลิ่นครีมนวดที่เราใช้อยู่ของเราเลยอ๋อเออสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะครีมนวดอะไม่ไหวหรอกนะขั้นตอนถัดมานะคะเราก็จะมาลงสีผมกันนะคะตัวนี้จะเป็นครีม developer นะคะเราจะเอาสองอันเนี่ยมาผสมกันแล้วคือตัวอันนี้มันคือครีมมันคือการย้อมผมแบบครีมเนาะสีมันก็จะติดทนนะคะแล้วก็อยู่นานกว่าแบบประเภทอื่นนิดนึงนะคะนี่คือมันง่ายแล้วก็สะดวกมากคือเราไม่ต้องไปซื้ออีตัวที่คนๆมาทุกคนเพราะมันเป็นแบบนี้นะคะเราก็สามารถแบบนี้ ก็เขย่าเลยนะคะทุกคนเขย่าให้มันเข้ากันนะคะแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราเราขอไปผสมก่อนนะคะสักสองอันเนาะมันจะได้แบบพอกับหัวเรานะคะ มาทุกคนนะคะก็คือผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจ้าอันนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะมีหัวแปรงแบบนี้มาให้นะคะทุกคนคือใช้งานง่ายมากอีกอย่างหนึ่งอยู่ไหนเราต้องใส่ถุงมือนะคะแล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วอุ้ยเราไม่มีแบบผ้าคลุมเลยอ่ะแนะนำนะคะว่าถ้าใครจะทำสีผมก็หาซื้อผ้าคลุมผ้าคลุมมาหน่อยเนาะโอเคเราใส่ถุงมือนะคะ มานะคะโอเคนะคะก็คือหัวแปรงเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะแกะออกมาได้เลย เช่านิ้วขยับอ่ะ ทุกคนนะคะเดี๋ยวเราขอตัวไปแบบทำทั้งหัวเลยนะคะ สามสิบนาทีเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวSATANGBANKจะไปล้างออกนะคะแต่ว่าก่อนล้างมันก็จะมีวิธีบอกก็คือ
หลังจากครบ สามสิบ นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างผมให้สะอาดนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้มาร์คบำรุงนะคะ ตัวนี้นะคะ ทิ้งไว้ สอง นาทีนะคะ ค่อยล้างออกนะ
รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปล้างก่อน ตื่นเต้นเหมือนกันวิสีเก๋มากเลยอะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนอันนี้ก็คือเป่าแห้งเรียบร้อยแล้วหนีบผมมาเรียบร้อยนะคะสีก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนก็คือสีผมเราอะมันค่อนข้างที่จะ control ยากนิดนึงเนาะมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะมีความเข้มขึ้นนะคะแล้วก็เห็นไหมอันนี้คือโคนอะมันก็กบแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องกระจกให้ดูอันนี้โคนนะคะเวลาเราย้อมมันก็หายแล้วแต่ว่าไฟห้องเราเป็นสีส้มแต่ชอบนะคะตรงนี้นะคะข้างในที่เราฟอกมาทุกคนเวลามันโดนกับสีแอชแต่มันกลายเป็นเทาอะถ้าใครฟอกผมมาทั้งหัวนะปังมากๆหรือว่าฟอกไฮไลท์มาแล้วลงสีแอชนี้เนี่ยค่ะคือดีมากๆนะคะเป็นสี แปดจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะทุกคนนี่ดูดิแกมันเก๋อะสมมติแบบรวบขึ้นเก๋นะ พรุ่งนี้ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะนี่ทุกคนเนี่ยเราชอบสีมากเออมันเก๋อะนี่นะจ๊ะโอเคอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่แบบยังไม่แน่ใจว่าสีผมเราจะออกมาสไตล์ไหนนะคะก็ลองไปเล่นได้ที่เว็บไซต์ที่เราแปะไว้ให้นะคะก็จะเป็นการแบบวัดสีผมทิปหนึ่งเออสำหรับวันนี้นะคะเราใช้ทั้งหมดสองกล่องนะคะกล่องละสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะสำหรับใครแบบผมยาวเหมือนSATANGBANKก็คือใช้สองกล่องเนาะวันนี้เราก็ใช้งบสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทคูณสองหน่อยสิ <laughs> รู้เลยว่าอองแล้วโอเคคูณสองนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบแปดบาทเท่านั้นนะคะใช้เวลาไปแค่ประมาณสี่สิบนาทีแล้วก็ใช้งบไปแค่เจ็ดร้อยห้าสิบแปดบาทนะคะคุ้มมากๆสำหรับใครที่อยากจะซื้อตามนะคะก็สามารถซื้อได้ในร้านค้าทั่วไปเลยนะคะหรือว่าถ้าหาไม่เจอก็จะมีที่วัตสันเนาะถ้ายังหาไม่เจออีกก็สามารถสั่งช่องทางออนไลน์ของเขาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะปิดด้วย insert นะคะเก๋ๆไปแล้ว อัปเดตสีผมนะคะในแสงธรรมชาติกันบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบอ่ากับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะแต่ <laughs> หน้าเราคือไม่ไหวเลยใช่ปะคือนอนน้อยแล้วก็ไปเพิ่งกลับมาจากทำงานเลยนะคะนี่ทุกคนสีก็จะประมาณคือเราอ่ะอย่างที่บอกนะคะคือเราฟอกข้างในอุ้ยเราชอบสีที่แบบทุกคนถ้าเราอยากได้สีเทาบอกเลยนะว่าต้องฟอกผมก่อนนะคะแล้วก็จัดเลยค่ะทุกคนสีนี้นะคะ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง นะจ๊ะมันเลิศค่ะมันได้เทาแบบนี้เลยแกมันเทาแบบนี้เลยเออมันไม่ออกเหลืองนะมันจะมีความแบบเงาประกายเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยผมดูสุขภาพดีอะแก คือแบบดูไม่เสียนะคะนี่เลยเคล็ดลับของเรานะจ๊ะอ่ามันจะมีความแบบมั่นอกมั่นใจเย่อหยิ่งสาวมั่น <laughs> ไม่ใช่หรอกคือตอนนี้ง่วงไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวขอจะขอตัวไปงีบก่อนนิดนึงนะคะ นอนน้อยอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วกดไลค์แชร์กันด้วยนะติดตามใน ไอ จี กันได้นะคะ ไอ จี SATANGBANK นะคะ บ๊ายบาย